ในช่วงนี้เนี่ยโรงเรียนที่เป็นศูนย์พักพิง100กว่าแห่งเนี่ยอยากจะให้รีบแจ้งรายละเอียดจำนวนผู้ที่จะมาอยู่ในศูนย์เนี่ยบางศูนย์มีเป็นร้อยคนนะครับบางศูนย์ก็มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นรีบแจ้งขึ้นมาแล้วสพฐ.จะจัดสรรงบประมาณลงไปช่วยโดยด่วนเป็นพวกค่าอาหาร แล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องจำเป็นนะครับที่จะใช้ในการดำรงชีพอันนี้เราก็ได้พูดคุยกันด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กำชับเช่นเดียวกันว่าให้ช่วยเหลือเยียวยาให้ทันท่วงทีนะครับซึ่งพวกเราก็ได้เตรียมการในเรื่องนี้แล้วก็ในส่วนของพวกเราเองก็มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับเขตพื้นที่การศึกษาต่างๆก็ได้โอนเงินบริจาคครับมาช่วยเข้าบัญชีสพฐ.รวมใจช่วย ภัยที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ได้เริ่มทยอยโอนเงินเข้ามาบริจาคนะครับเราก็จะได้จัดสรรส่งไปให้กับพื้นที่นะครับก็ต้องขอแสดงความห่วงใย กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกท่านในพื้นที่นะครับก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนนะครับบางโรงเรียนเนี่ย ผู้อำนวยการโรงเรียนมาโรงเรียนไม่ได้เลยเพราะบ้านถูกน้ำท่วมเหมือนกันเป็นผู้ประสบภัยแต่ก็ให้ครูบาอาจารย์ที่อยู่ใกล้เคียงได้มาช่วยบริการดูแลใจใส่รู้ว่าท่านเหนื่อยครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ทำเนี่ยก็ช่วยได้ทำทุกคนเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้นก็ขอเป็นกำลังใจมาให้กับทุกท่านนั่นเป็นส่วนแรกที่งบประมาณให้ขอครับในช่วงจำเป็นฉุกเฉินถ้าน้ำลดแล้วเนี่ยก็ได้บอกทางท่านผอ.เขตทั้ง245เขตนะครับรวมทั้งโดยเฉพาะใน14เขตในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในภาคใต้เนี่ยบอกว่ารีบประสานโรงเรียนครับตรวจสอบสภาพความเสียหายเพื่อการซ่อมแซมปรับปรุงดูแลรักษาให้ทันท่วงทีเราจะใช้งบที่เราพอมีอยู่ในส่วนหนึ่งสพฐ.ลงไปช่วยแต่ว่างบส่วนใหญ่เราจะของบจำเป็นฉุกเฉินจากงบกลางไปทางสรรงบประมาณโดยเร่งด่วนนะครับให้ทุกเขตได้แนบหลักฐานประกอบทางสำนักงบประมาณเองก็พร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่แล้วครับถ้าเรามีเอกสารครบถ้วน